สวัสดีทุกท่าน
เดี๋ยวอย่ามาเข้าได้
ตอนนี้นะทุกคนเปียกปอพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเดินทางกลับนะฮะเดี๋ยวเอาหลังคาลงก่อน เดี๋ยวสิได้บ่เปียกฝน
นี่นะเอาเขียงให้ลุงเลื่อนแล้วนะนี่ เขียงของเราเอง
เออ อ้าวลุงเลื่อนได้เคียงเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาให้เพิ่นแล้วเด้ เผื่อ เอฟ ซี บ่เห็น
ยืนรถเดียวทำให้สงแงดีเอี้ยสลมเป็นเฮีย เออสงแงแล้ว
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนแรกอะ ผมว่าจะขี่รถกระบะไปส่งแต่ว่าเอาลืมไปว่าตัวเราเปียก กระเทินเปียกแล้วเนาะ เอออดเอาอีกจังน้อยก่อน <laughs> เปียก เปียกน้ำกันหมดแล้วพี่น้องเอ้ย กลับไปอาบน้ำพักผ่อน
เดี๋ยวมันมีเสื้อแขนยาวนะรวมตอนไหนเอ็ดเนาะ
เจลีหนาว ให้
รวมเอ็ดน้ำเพื่อบอกว่านะสังเกตนะ อ่ะ
เจลีบอกว่าหนาวจัดเดี๋ยวเอาเสื้อแขนยาวให้เพิ่น
แม่กับปะต๊อกสลบสุกีก็หัวเราะไว้
อืม
ก็หัวเราะไปห้องเด้อตรงเด้อก็หัวเราะไว้ตัวไหน
อืม
ตืดเละจะต้องบอกว่าประพอดีอ่ะ ออนเคยไปตืดเละจะต้องบอกว่าแบ่งนึกเนี่ยไอ้นี่ซาเก ไปตืดออนอะไรเละบอกว่าออนเละอยู่แล้ว
อืม
เออ
อ่ะโอเค
เราไปเจอเราไปโดนเข้า
เดินทางให้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ เออ เปียกปอนกันอ่ะเอาหมวกนั้นไปไว้นู่นหน่อย
จริงดี